แล้วไหลแล้วอีกเก้าร้อยหกสิบไหลแล้วฮะเต็มข้อรอเต็มแข้งเจ็ดร้อยสามสิบหกบ้าบอจริงเชียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
มาสวัสดีฮะแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาเล่น lucky neko ห้าทุนมาร้อยยี่สิบ bet แรก bet สองไปก่อนของแท้จัดปูจัดไปสักสามสิบไม้สามสิบหมุนนะวัยรุ่น ลุ้นๆฮะเออจะเป็นยังไงมาดูขอไหลๆหน่อยลูกขอไหลๆหน่อยลูกโอ้โหยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่โอ้โหยังนิ่งเออมาดอกนี้เจเข้ามามาพอให้คูณหกสามโอเคมาพอให้มาอีกสิบสี่ครับไหลไปไหลปุ๋ยดอกนี้ดูคูณแปดเข้าไปร้อยสามสิบสี่ของแท้แม่จ๋าและเอเข้ามามาพอให้เก้าหกเออเฮ้ยบ้าบอจริงเชียวร้อยหกสิบสองนะทั้งหมดไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายยังไงดีขอไหลๆหน่อยขอไหลๆหน่อยอือหือยังนิ่งอยู่ยังไงดีเออปั๊บปั๊บปั๊บคูณแปดเออห้าสิบห้าบาบอแซลมอนมาอีกสามสิบสองของแท้แต่ไม่มีอะไรต่อนะเออมันต้องอย่างเงี้ยไหลดีนะไหลดีแปดสิบเจ็ดนะทั้งหมดนะโอเคไปกันต่อพี่ชายไปกันต่อพี่ชายขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยเออมาพอให้เต็มคอรอเต็มแข้งคูณสิบเข้าไปร้อยสิบสี่บาบอลและเอเข้ามาอีกมาพอให้อีกหกสิบสี่ของแท้เจลงไม้เรียบร้อยมาพอให้มาอีกเจ็ดยังไงต่อโอเคแซลมอนมาอีกแล้วอีกสามสิบหกโอ้โหไหลได้ไหลดีนะจ๊ะไหลได้ไหลดีสองร้อยยี่สิบเอ็ดแม่ของแท้นะสบายใจฮะแต่อย่างนี้วิ่งกองเข้ามาฮะร้อยแปดสิบโอ้โหส่งมาดีส่งมาดีฮะเออส่งมาโคตรดีส่งมาโคตรสวยนะพี่ชายเออจัดปุยเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่าได้แล้วมีทุนละเพิ่ม bet ไป bet สิบฮะจัดไปลองดูฮะลุ้นๆนะลุ้นๆนะลุ้นๆนะเปิดเทอร์โบไปนะลืมบอกเมื่อกี้ปั๊บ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 โอ้โหบ้าบอแม่ปิดเทอร์โบดีกว่าลองดูสักสิบไม้สิบหมุนฮะแหมเปิดเทอร์โบไม่เข้าเลยปะโทเออเปิดเทอร์โบไม่ค่อยเข้าเลยนะทุกคนนะลองดู bet สิบจะ work ไหม bet สิบจะ work ไหมโอ้โห bet สิบเออโอเคเข้ามาตอนนี้มาพอให้สิบหกไหลไหม มาปอให้อีกสิบสามบ้าบอ โอ้โหไหนลองดิ ไหนลองดิ เพิ่ม bet ดีกว่า จัดปุ๋ยจัดไป bet ยี่สิบ เปิดเทอร์โบไปแล้วสิบไม้สิบหมุนฮะ ยังไงดีจิโกเออเจเข้ามาดอกนี้สามสิบหกของแท้แม่จ่าพัดเข้ามาอีกแปดยังไงวายโอเคมาอีกห้า แซลมอนกับคิวเข้ามาร้อยแปดเอ็ดเอ้ย สองร้อยสามสิบนะจ๊ะนะจ๊ะเออไปกันต่ออย่ารอช้าเข้ามายี่แปดโอ้โหสิบเต็มข้อรอเต็มแข้งมาอีกสามสิบ โอเค มาพอให้สองร้อยสี่สิบนะซูชิเมื่อกี้ เคเข้ามาอีกร้อยยี่แปดฮะเอว่าไงดีจิโกมาอีกเจ็ดสิบสองของแท้เจกับสิบเข้ามาอีกสี่สิบบ้าบอโอ้ยเอ้ยหกสิบสี่ไหลแล้วไหลแล้วอีกเก้าร้อยหกสิบไหลแล้วฮะเต็มข้อรอเต็มแข้งเจ็ดร้อยสามสิบหกบ้าบอจริงเฉียวมันไหลเข้ามันไหลดีสองพันสองสี่สิบห้าเออมันไหลดีจริงนะทุกคนนะ แมวนรก ไป ได้แล้วลองกลับมา bet สิบดูฮะ ว่าไงดี เพิ่ม bet เป็นสามสิบเลยอุ้ยโอ้โห มาบก็ให้หกร้อยยี่สิบสี่หกร้อยยี่สิบสี่บ้าบอจริงเชียวบ้าบอจริงเชียวเอ้ยเต็มก้อนล้อเต็มแข้งแล้วคูณสองมาบก็อีกสองพันหนึ่งหกสิบเก้า สองพันหนึ่งหกสิบเก้า ของแท้ ของแท้นะพี่ชาย เออ จัดปุ๋ยจัดไป ยังไงเปิดเทอร์โบ สักสิบไม้สิบหมุนลุ้นๆกันไปกับ bet สามสิบฮะเจเข้ามา คูณสี่มาพอให้สามสิบหกยังไงต่อโอเค โอเครู้เรื่องเก้าสิบหกของแท้แม่จ๋ามาพอให้มาอีกแปดสิบสี่ยังไงดีจิโกขอไหลๆมาอีกสองร้อยสิบหกนะ เออซูชิเข้ามาคูณหกมาพอให้อีกร้อยแปดแซลมอนเข้ามาอีกห้าสี่ รู้เรื่องรู้เรื่องห้าร้อยเก้าสิบสี่นะพี่ชายโอ้โหเสียแวบ เสียแวบเลยนะ ขอเน้นๆหน่อย ขอเน้นๆหน่อย เออถ้าไม่ work นี่ต้องเลิกนะ เพราะว่าเรากำไรมาแล้วเออมาเก้าสิบหกอุ้ย มาพออีกสามสิบหกอะไรลงมาก็ได้ดอกนี้มาพออีกสองร้อยสี่สิบห้าบ้าบอ ดูคูณแปดฮะมาพอให้สองพันสอง ของแท้แม่จ๋า แม่สบายใจฮะ เออสบายใจนะทุกคนนะกำไรเน้นๆฮะ สามไม้สามหมุนว่าไง เออโอเคประมาณนี้นะทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เออวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ